ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับeieiko คัสกิและเราจะมาเอานะฮะราชาทะเลลึกร่างที่2นะครับผมเป็น passive 2นั่นเองครับตอนนี้เราขาดนะฮะแค่ลูกแก้ว1ลูกเท่านั้นในส่วนอื่นนะครับก็อัพไว้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหินนะฮะพัฒนาในส่วนของปีศาจนั่นเองและดูสิว่าเราจะได้หินปลุกตื่นหรือเปล่าเราเตรียมไว้เรียบร้อยครับ180ใบถ้วนขอให้ไซตามะนะฮะมอบดวงให้กับเรานั่นเองครับผมให้ไม่เกลือเดี๋ยวไปดูกันเลยครับสำหรับ10รอบแรกครับออกมาจะเป็นอย่างไรใบฮะไซตามะจะต่อยอุกกาบาตแล้วกดสุ่มไปเลยครับชาร์จพลังหมัดแรกป้าบทอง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 ม่วงฮะโอ้โหนึกว่าทองม่วงนึกว่าจะออกมาเป็นสีแบบส้มไปเลยนะแต่นี้ออกมาเป็นสีม่วงฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมดูซิว่าได้ตัวอะไรไม่มีฉันอยู่ไม่ไหวจริงๆสินะ ฟูบุกิโอ้โหได้ตัวอื่นดีกว่า <laughs> ฟูบุกินะครับถ้าเป็นร่าง SSR นะครับก็ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าร่าง SSR เฉยๆร่าง SR เฉยๆนะครับทำอะไรไม่ค่อยได้มากสักเท่าไหร่โอเคครับ30ใบไปครับทองออกมาไหมไม่ออกเลยสักกระติดเดียวครับท่านผู้ชมไป40ใบยังไม่ออกครับได้ม่วงมา2อันโอเคครับเดี๋ยวเราจะตอน80ใบนะครับเดี๋ยวเราจะไปใช้ หมัดต่อยนะครับของไซตามะเอานะครับผมตอนนี้ฮะก็60ใบถ้วนครับดูซิจะออกหรือม่วงเน้นๆครับแล้ว70ใบจะออกไหมเฮ้ยโอ้ ท่านผู้ชมนี่ฮะสุดยอดครับโอ้โห ได้ ลูกแก้วมาแล้วไม่เกลือ70ใบเองท่านผู้ชม70ใบครับแล้วเราสามารถอัพนะขึ้น passive 2ได้เลยฮะกดทะลวงไปครับผมสำเร็จเรียบร้อยนะฮะโอ้โหไล่โจมตีนะฮะ 70% แถมมีโอกาสมากสุดถึง2รอบในการไล่ ulti นะครับและเรากดไปอีก1ครั้งฮะเพื่อเอาการันตีของรางวัล80ใบนั่นเองครับผมไปรับของรางวัลเลยดีกว่านะฮะ เหลืออีก100ตัวเน้นๆสบายมากครับท่านผู้ชม ไปกดรับรางวัลรับ1อันรับ2อันรับ3อันและก็รับอันที่4ครับท่านผู้ชมโอ้โหเรียบร้อยยังไงฮะโอ้ย70ใบได้ลูกแก้วแล้วถือว่าสุดยอดจัดๆโอเคครับเดี๋ยวเรานะฮะจะพาราชาทะเลล่างที่2นะครับไปลุยในส่วนของการไต่อันดับแรงนั่นเองแต่ว่า เรายังขึ้น5ดาวไม่ได้แล้วก็ขึ้น4ดาวม่วงไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับไปไต่แรงกันดีกว่าสำหรับการไต่แรงนะครับเราจะใช้เซตนี้นะครับในการต่อสู้ไต่แรงและดูสิว่าจะเป็นอย่างไรมาเลยค่าพลัง48ล้านครับคุณโคดกนะฮะโคดกหรือโคดักเนี่ยแหละช่างมันไม่เป็นไรฮะถ้าเกิดผมพูดผิดก็ขออภัยนะครับสำหรับใครที่เป็น ID คนโคดักนะครับผมไปครับเตรียมตัวโกเกสึครับบาทาสลาตั้งจากคุณโคดักเตรียมตัวที่เบตกิวมาซัดมาก่อนหนึ่งทีโอ้โห21ล้าน damage เน้นๆตามต่อด้วยยุงแดงครับเตรียมตัวโจมตีมาแต่เชิงเทียซัดมาก่อนหนึ่งทีอาชูราเข้าตัวที่เม ต่อยสวนกลับคืนไป5,300,000เน้นๆแล้วฟีนิกซ์สตอมสวนกลับคืนไปยัดเข้าไปใส่แถวหน้าหนึ่งทีบาทาสลาตันสวนกลับคืนไปจากกลยุทธ์เลือดเจนเข้าไป4,900,000แรงโน้มถ่วงพิโรธครับซัดเข้าไปอีก58,000โอ้โหถือว่าเบาจัดคิวบิกพลังไลสวนกลับคืนไป5คำสั่งจู่โจมเข้าไป 87,000 damage ราชาทะเลต่อยตามอีกหนึ่งครั้งครับเข้าไป510,000สวนกลับคืนมาครับจากกลยุทธ์เลือดเย็นของคุณโคดกนะฮะโคดักนะครับซัดกลับคืนไป7,300,000ยุงแดงปาดเข้ามาหนึ่งที1,400,000 damage ฮะ140,000 damage โคเคสึบาทาสลาตันเข้ามา520,000ราชาต่อยตามอีกหนึ่งครั้งเข้าไป690,000 damage ครับไม่ได้แรงมากเกินไปแต่คิวบิกพังอะไรสวนกลับคืนมาติดใบเข้าไปในเน็ตอีก2ตัวโอ้โห ลุงแดงไล่โจมตียัดเข้าไปใส่แถวหน้าครับไม่ได้ ultimate skill แต่ยังได้ยัดเข้าไป4ล้านกว่าระเบิดสวนกลับคืนไป1,200,000แล้วตอนนี้ฮะโอ้โหลืมอีกแล้วครับผมโอ้โหเริ่มร้อนนะฮะเครื่องร้อนแต่หัวใจครับยังร้อนแรงอยู่ซัดเข้าไปหนึ่งทีตามด้วยตัวละครอย่างราชาทะเลลึกครับ ultimate skill ยัดเข้าไปไม่ได้ยัดนะโจมตีธรรมดาสวนกลับคืนไปนะครับผมตามต่อด้วยคิวบิกพังทลายสวนกลับคืนมาหรือเปล่าไม่ครับเป็นการโจมตีจากเชิงเทียนสวนกันไปสวนกันมานะทั้งฝั่งเด็กสเตอร์แล้วฝั่งคุณโคดอกนะครับผมตามด้วยอาชูล่าคาปโตหมัดทะลวงไส้ฮะอาชูล่าคาปโตไล่ต่อยกันมาหนึ่งที7ล้านกว่าคิวบิกพังอะไรสวนกลับคืนมา1ครั้ง13ล้าน damage ติดใบตามต่อหมัดอาชูราข้างสวนกลับคืนไปฮะระบำกัมปนาเข้าไป7,800,000ตามด้วยจะลวงจู่โจมซ้ายเข้าไปอีก10ล้าน damage เน้นๆฮะโหโล่แหกไปเหลือแค่โล่แค่อันเดียวมั้งครับสำหรับโกเคสึโจมตีจากเชิงเทียน1ครั้งและคิวบิกพังอะไรฮะคำสั่งจู่โจมซ้ายเข้ามา1ที12ล้าน damage และสะท้อนกลับคืนไป15ล้านฮะโจมตีธรรมดายาเข้าไป1,800,000ตามต่อด้วยฝั่งเราครับต่อยธรรมดา ultimate ไม่ได้ ultimate skill ไปเพราะว่าติดใบนะครับจากอาชูล่าสวนกลับคืนไป7 damage เน้นๆตามด้วยโกเคสึครับบาทาสลาตันสวนกลับคืนไป17ล้าน damage ฮะแซ่ภูผาและต่อยเข้าไปฮะจากราชาทะเลนะ13ล้านราชาทลาอะไรล่ะฮะโอ้โห มาแบบเขาเรียกอะไรละภาคอินเดียเลยนะครับผมตามด้วยต่อยมาจากอาชูล่าครับระบำกัมมานาตมาหนึ่งทีแต่ไม่เข้านะครับเพราะว่าติดโล่ไม่ย่อท้ออยู่เชิงเทียนครับโจมตีสวนกลับคืนไปยังไงต่อครับจังหวะนี้เกโลครับเกริวกันชุบก็โจมตีธรรมดาสวนกลับคืนไปหนึ่งครั้งราชาทะเลครับได้เตรียมตัว ultimate skill สวนกลับมาหรือเปล่าไม่ครับเพราะว่าติดใบอยู่ตามมาด้วยลูนมาและพิษนะฮะนรกกัดก่อนซัดเข้าไปหนึ่งทีโจมตีจากเชิงเทียนหนึ่งครั้ง และเชิงเทียนอีกหนึ่งครั้งตามด้วยแซ่ภูผาสลาตันไม่ฮะมาเท้าเข่าศอกเข้าไปหนึ่งทีตามด้วยแซ่เลิศอันตีหมุนเข้าไป10ล้าน damage ตามด้วยราชาทะเลฮะระเบิดจู่โจมปังไม่ใช่ฮะจู่โจมป้าข้างเข้าไป14ล้าน damage เต็มตัวสะท้อน damage สวนกลับคืนมาเน้นๆอยากเข้ามาก่อนหนึ่งทีและหายไป1ตัวครับสำหรับเกริวกันชุบฝั่งเราและคิวบิกฝั่งอะไรเข้าไปอีก10ล้าน damage ติดใบเข้าไป2ตัวฟีนิกแมนครับโจมตีฟีนิกซ์สตอมสวนกลับคืนไป6,300,000 damage ติดไม่ย่อท้อไปเรียบร้อยครับผมเกียโรเกโรฝั่งเราครับทำอะไรไม่ได้ติดใบแล้วต้องฮิวเลือดไป1ครั้งมาครับเตรียมตัวในรอบที่2แต่โหสวนกลับคืนมาก่อนนะครับจากการ ทำ rune นะครับผมในรอบที่ 2 บาทาสลาตันแซ่สัตว์เข้ามา 37 ล้าน damage แรงจัดๆครับท่านผู้ชม อาชูล่าระบำกัมมานาสวนกลับคืนมาเข้าไป7ล้าน8แสน damage ตามต่อจากราชาทะเลเลยครับกีกาสนาย16 ล้าน damage ฮะจู่โจมสุดบ้าครั้งหนึ่งที่ยุงแดงไล่โจมตีฮะ1ครั้งแต่ว่านะครับผมติดโล่ไม่ยอท้อพิเศษโจมตีจากเชิงเทียนหนึ่งครั้งระเบิดสวนกับใครขับคืนมาและยุงแดงปาดเข้ามา 17 ล้าน damage นะโจมตีพริบตา damage ให้ไม่เข้าซัดเข้ามาอีกหนึ่งทียังติดโล่ไม่ย่อท้ออยู่ฝั่งเรานะฮะเป็นการต่อสู้แบบ5ต่อ5และเป็น6ต่อ5เรียบร้อยฮะถูกอัญเชิญกลับมานะครับผมจากตัวละคร ฟีนิกแมนนะครับทำให้เกลิวกันชุบสวนเกิดขึ้นมาได้อีกหนึ่งครั้งตามต่อด้วยราชาต่อยเข้าไปหนึ่งทีเตรียมตัวสะท้อน damage หนักๆหน่วงๆเกลิวกันชุบไม่ใช่เกียโลเกโลครับ ultimate skill คำสั่งจู่โจมสวนขึ้นมา2ล้าน8แสนและหายไปอีกหนึ่งครั้งสำหรับเกลิวกันชุบฝั่งเราอีกฝ่ายนะครับเลือดเต็มค่อนข้างเยอะเหลือเพียงแค่4ตัวนะครับไม่น่าจะรอดหรือเปล่าฝั่งเราและแบตเตอรี่ต่ำฮะต่อยเข้าไปหนึ่งทีตามด้วยราชาจู่โจมบ้าครั้งหนึ่งครั้งกีกาสนา24ล้าน damage สะท้อน damage มาจังหวะนี้หายไป2ตัวเน้นๆสะท้อนมา33ล้านแหลเกินไปหรือเปล่าพี่ชายและเราก็ยอมแพ้ไปครับท่านผู้ชมโอ้โหมันยากจริงๆนะครับเดี๋ยวเราลองสลับตำแหน่งแล้วก็เปลี่ยนตัวละครสักนิดนึงนะครับเพิ่มความเร็วให้เราแบบได้เร็วกว่าอีกฝ่ายหนึ่งดูซิว่าเราจะสามารถชนะเขาได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปกดกันเลยนะครับและก็กดข้ามแบบอย่างรวดเร็วดีกว่านะครับดูซิว่าเราจะชนะหรือเปล่ายังเหลือเวลาอีก5วิครับน่าจะได้เอา skill สักตัวหนึ่งครับโซนิกครับเตรียมตัวฝังสี่เงา ultimate skill เปิดเข้าไปก่อนบับ5,700,000แล้วเราก็เตรียมตัวบาทาสลาตันตาเข้าไป15ล้าน damage ตามด้วยราชาทะเลครับต่อยเข้าไปใส่ยุงกีกาสนายเข้าไป1ล้าน damage นะครับเพราะติดลมไม่ยอทอนแล้วก็กดข้ามไปเลยดูซิว่าจะชนะหรือเปล่าแพ้เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมโอ้โหมันยากจริงๆฮะเดี๋ยวเราไปหาคนนะฮะที่พลังใกล้เคียงกันดีกว่านะครับผมโอเคน่าจะสู้กับอันดับที่ เหนือกว่าเรา2ขั้นนะครับค่าพลัง44ล้านไปเลยกันเลยนะฮะคุณดีโอรัสโดนะฮะดีโฮลาโดโซนิกครับเตรียมตัวฝังสีเงาอีกฝ่ายโจมตีมาก่อนปราบเข้ามา3ล้าน6แสนและติดโล่ไม่ยอท้อเรียบร้อยเกวินบาทาสลาตันนะฮะวายุ1ทีติด stun ไป1ตัวครับกีกาสนายสวนกลับคืนมา25ล้าน damage และมีการปลดล็อก stun นะฮะจากตัวละครอย่างโกเคสึฝั่งเรานะครับจะทำให้ โซนิกนะครับหายจากการติด stun และเรียบร้อยครับ ulti สวนกันไปสวนกันมาจากฝั่งปีศาจเราด้วยกลยุทธ์เลือดเย็นนะครับ Phoenix Storm สวนกลับคืนไปเข้าไป 80,000 damage โกเคสึบาทาสลาตันยัดเข้าไป420,000 damage ครับต่อยไป1ทียัดเข้าไป1รอบครับ700,000 damage เน้นๆเกริวกันชุบแรงโน้มถ่วงไปโลกข้างหน้าติดกระหน่ำแดงเน้นๆเกวินมาทาสลาตันเข้าไป2ละ201,000ยุงโจมตีพิตาย1ครั้ง damage ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่โซนิกฝั่งสิงเงาโจมตีเข้ามายังติดโล่เน้นๆครับผมราชาต่อยตามมาอีก1ครั้งโอ้โหเน้นๆฮะโรหายไปเลยระบำกำมนาจากดวงกษัตริย์เข้ามา4,700,000 ติดมายอทอไปเรียบร้อยโจมตีธรรมดาฮะนรกกัดก่อนเข้ามาใส่ฟีนิกแมนยุงแดงไล่โจมตีซ้ำตามต่ออีก2,600,000 damage เน้นๆอาชูราของอีกฝ่ายครับเตรียมตัว damage skill สวนกลับคืนมาเพราะยังมีลูกไฟอยู่และระบำกัมปนาตเปิดมาหรือเปล่าไม่ฮะโซนิกฝั่งที่เงาหายจากการติด stun และเปิดไม่เลยครับสำหรับกลยุทธ์ระบำกัมปนาตต่อยเข้ามาใส่โกเคสึเข้าไป5,600,000เน้นๆยุงแดงและยมตีติดไม่ยอดท้อไปเรียบร้อยสำหรับตัวละครอย่างโกเคสึโซนิกครับฝั่งเราจึงตัวฝั่งสีเงาสวนกลับขึ้นไป3,900,000เน้นๆติดโล่ไวยอทอโกเคสึครับแซ่บาทาสลายภูผา12 ล้าน damage ติดโลไมยอทอไปเรียบร้อยครับสำหรับยุงและโดนต่อยเข้าไปจากเกเรียวกันโชบีหนึ่งรอบและติดโยไม่ดอทอเป็นตัวที่2ตัวที่3เน้นๆครับคิวบิกพังทลายฮะเกียโลเกียโลคำสั่งทำลายล้างเข้าไป2,700,000ติดป้ายไปอีก2ตัวนะฮะแถวหนึ่งเลยโกเคสึบาทาสลาตันซัดเข้าไป10 ล้าน damage แสบทลายภูผาจู่โจมบาครังซัดเข้าไปจากราชาทะเลลึกครับเข้าไป2,400,000โจมตีนะฮะจากเชิงเทียนอีกหนึ่งครั้ง ราชาทะเลครับกีกาตานาย17 ล้าน damage เน้นๆแล้วลงไปนอนแดนเรียบร้อย เหลือเพียงอีก3ตัวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมค่าพลัง44ล้านเจอค่าพลัง30กว่าล้านนะฮะต่อสู้และโค่นล้มไปได้ในรอบนี้อย่างแน่นอนฮะแรงโน้มถ่วงพิโรธไป1ทีจากเกลิวการชูบโจมตีจากเชิญเทียนไป1ครั้งโคเคสึครับมาเท้าเข่าศอกธรรมดาไป1ทีบัก 150,000 damage ฟีนิกแมนครับโจมตีจากเชิงเทียน1ครั้งและฟีนิกแมนโจมตีธรรมดาสวนกลับคืนไป damage แทบไม่เข้าเลยครับท่านผู้ชมในรอบที่2ครับโซนิกเตรียมตัวฝั่งสีเงาเปิดเข้าไปก่อนฮะโอ้โหแต่ติดใบฮะได้แค่คูในโจมตีเกวิน strike stun เปิดมาครับไม่ติด stun ติด stun เพียงแค่ตัวเดียวราชาต่อยตามต่อให้ลงไปนอนจมกองเลือดเข้าไป27ล้าน damage แต่ฟื้นคืนชีพกลับมาครับจากการชุบชีวิตจากฟีนิกแมนฟีนิกสตอมสวนกลับคืนไปใส่เกวิน1ครั้งแล้วหิ้วไปเลยหรือเปล่าโอ้โหยังครับเกวินสวนกลับคืนมาก่อนจากกลยุทธ์เลือดเย็นโซนิกฝั่งสีเงาจากกลยุทธ์เลือดเย็นสวนกันไปสวนกันบ้าฝั่งเราครับต่อยมาหนึ่งทีครับจากกีกาสนายราชาเทเลลึกเข้าไป17ล้าน damage ติดโล่ไม่ย่อท้อไปเรียบร้อยครับฟีนิกแม่โจมตีจากเชิญเทียนหนึ่งครั้งเตะเกวินเตะสวนกลับคืนมาแล้วยัดไปห้าฮิ้วไปเรียบร้อยครับดวงครับเตรียมตัวระบำกัมมานาแต่โซนิกฝั่งสีเงาเปิดมาก่อนครับจากการ ระเบิดจังกลยุทธ์ครับแล้วต่อยมาหนึ่งที5,600,000 damage เน้นๆยังไม่ตายครับโกเกสึยังอึดถึกทนอยู่ครับติดโล่ไม่ย่อท้อไปโซนิกฝั่งสีเงาที่เม skill damage ไม่เข้าครับเพราะว่าติดโล่ตามต่อด้วยบาทาซาลาตันแซ่พิฆาตเข้าไป9,800,000เน้นๆต่อยไปอีก1ที2ที3ทีเข้าไป16ล้าน damage จากราชา ทะเลลึกนะครับผมเคียโลเคียโลคิวบิดทำลายล้างปราบเข้าไป2,400,000ติดใบไป2ตัวเน้นๆบาทาสาราตันแซ่จังหวะนี้ลงไปนอนห้าวโหคุยกับล่างมะม่วงสำหรับโซนิก ราชาต่อยตามอีกไป1,500,000 damage เน้นๆหรือว่า15 ล้านว่าท่านผู้ชมน่าจะ15 ล้านนะครับผมมองไม่เห็นจริงๆเมื่อกี้ตามด้วยราชาทะเลต่อยเข้าไปใส่ดวงเน้นๆ12 ล้าน damage จังหวะแรกนะฮะ damage ถ้าไม่เข้าไปแค่1 damage เท่านั้นและฝั่งเราครับมี5ตัวค่อนข้างได้เปรียบมากๆเกเรวกันชุบแรงล้มถ่วงไป1ครั้งโกเคสึเตรียมตัวบาทาสลาตันและเลงล้มถ่วงอีก1รอบครับจากการไล่โจมตีบาทาสลาตันมีคือมีนายโยเข้าไป9 ล้าน2แสนและลงไปนอนแดนเรียบร้อยเหลือเพียงแค่ตัวเดียวสำหรับเกวินเตะสวนกลับคืนมาบาทาสลาตันปิดฉากเลยหรือเปล่าเข้าไป 150,000 damage ฟีนิกแมนฟื้นจากความตายโจมตีธรรมดาไปอีก1ครั้งเข้าไป 210,000 โอ้โหอึดจริงๆครับยังไม่ตายเกียโรครับคำสั่งทำลายล้างเปิดไปจังหวะนี้เข้าไป 910,000 damage โกเคสึบาทาสลาตันทำลายโลไป1ครั้งและเรียบร้อยฮะโอ้โหยังไม่ตายราชาทะเลต่อยตามต่อแต่ว่าไม่ทะลวงไส้ครับมันสามารถทะลวงได้แค่ครั้งเดียวนะครับต่อการโจมตีนะครับผมแล้วฟีนิกแมนครับฟีนิกสตอมสวนกลับคืนมา ตามตัวด้วยบาทาสลาตัน1ครั้งยังไม่ตายครับคิวบิกพังละลายย้ำซ้ำเติมเข้าไป1ครั้งเพื่อให้ไม่สามารถใช้ ulti ได้ ราชาทะเลจะปิดฉากเลยหรือเปล่าโจมตีซักเข้าไป17ล้านและนงไปนอนแดนเรียบร้อยครับท่านผู้ชมและนี่นะฮะก็เป็นการต่อสู้นะครับหลังจากตัวละครราชานะครับอัพขึ้นเป็น passive 2นั่นเองครับผม ท่านผู้ชมถ้าใครไม่เอานะผมบอกได้เลยว่าพลาดมากนะและการ return ครั้งนี้จะเป็นครั้งเกือบสุดท้ายแล้วนะครับนอกจากจะมี การเอาเข้าในส่วนของ support นั่นเองครับแต่ว่าถ้าเกิดใครพลาดครั้งนี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับยังสามารถรอ support ในอีกกี่เดือนก็ไม่รู้นะครับหรือว่าอีกกี่ปีก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวเราไปต่อสู้อีกสักครั้งหนึ่งผมค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนติดใจนะฮะว่าทำไมผมไม่ชนะวะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราอีก5วิ4วิ3วิ2วิ1วิและเราเตรียมตัวกดข้ามไปเลยครับโซนิกฝั่งซิงเอาและข้ามไปจะชนะหรือเปล่าเราเปลี่ยนตัวละครนะครับโบลอยเข้ามาและก็ยังแพ้เหมือนเดิมครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวครั้งหน้าฮะเราจะอัพพลังให้มากกว่านี้นะฮะและกลับมาสู้อีกหนึ่งครั้งดูสิว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอถัดไปเป็นคลิปวิดีโออะไร รอรับชมได้เลยครับ บ๊ายบาย